อันนี้เป็นห้องเครื่องของ TOYOTA FORTUNER นะครับ เข้ามาใหม่นะครับคันนี้นะครับเป็นตัวเครื่องยนต์นะครับ 2.8 ลิตรนะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษนะครับ เดี๋ยวดูกันเลยว่าเป็นรุ่นอะไร นะครับ คันที่ FC เห็นนะครับ คันนี้คือ TOYOTA FORTUNER 2.8 นะครับ TRD SPORTIVO ขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ เลขไมล์70,000 กว่ากิโลนะครับ คันนี้เลขไมล์70,000 กว่ากิโลนะครับ ราคาที่ทอโต้ขายนะครับ 1 ล้านบาทถ้วนเลยนะครับ ตัวรถเป็นปี 2016 นะครับ ภายในเป็นดำแดงนะครับ เครื่องเสียง JBL นะครับ มี tweeter นะ มีซับวูเฟอร์ที่ฝาท้ายนะครับ คันนี้เป็นตัวขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ 2.8 นะครับ TRD SPORTIVO แท้ๆเดิมๆศูนย์โรงงานไมล์น้อยนะครับ คันนี้นะถ้าใครสนใจนะครับ ติดต่อผมเนทอโต้ได้เลยนะครับ ผมบอกเลยว่ารถสวยมากๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับ TRD SPORTIVO นะครับ 2.8 นั่นเองนะครับ คันนี้นะ เดี๋ยวไปชมคลิปเต็มกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเนทอโต้นะครับ วันนี้มีรถครอบครัวนะครับ สวยๆ อีกหนึ่งคันนะครับ เข้ามาใหม่ นะครับ ใครเห็นหน้าก็รู้เลยว่าต้องบอกว่าหล่อสุดๆสำหรับคันนี้นะครับ นะคันที่ FC เห็นนะครับก็คือ TOYOTA FORTUNER นะครับ เป็นรุ่น 2.8 นะครับ TRD SPORTIVO นะครับ ขับเคลื่อน 2 ล้อปี 2016 นะครับ เลขไมล์หลักหมื่นนะครับจำไม่ได้ว่า 6 หรือ 7 นะ รถเพิ่งเข้ามานะครับนะไม่รู้ว่า 6 หรือ 7 หมื่นนะครับ คันนี้นะครับ รถปี 2016 สีดำสวยๆ นะครับ ราคาเสนอขาย 1 ล้านบาทถ้วนนะครับ พร้อมประกันเครื่องเกียร์หลังการขาย 1 ปีเต็มนะครับ ใครเอาไปใช้ก็สบายใจแน่นอนนะครับ ผมบอกเลยว่าตัวนี้เป็นรถครอบครัวที่น่าใช้งานมากๆนะครับ เพราะด้วยดีไซน์นะทรงสปอร์ตและได้เครื่องยนต์ 2.8 และช่วงล่างที่เป็นเฉพาะรุ่นของ TRD เลยนะครับ ปรับเซตพิเศษ นะครับ คันนี้ต้องบอกว่ารถเดิมๆนะครับ ป้ายแดงมือเดียวนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ LED แบบ bi-beam นะครับ แล้วก็ชุดกันชนด้านหน้า นะครับที่เป็นตรงรุ่นมาเลยนะของ TRD นะครับ มันจะมีชุดกันชนด้านหน้าตรงนี้แยกออกมานะ มันจะไม่เหมือนตัวปกตินะครับ ตัวนี้จะหล่อกว่ารุ่นอื่นๆเลยนะครับสำหรับ TRD นะ จริงๆ Legender ยังสู้ไม่ได้เลยนะสำหรับรุ่นนี้นะครับคันนี้คือ TRD SPORTIVO นะครับ 2.8 นะครับ มาพร้อมล้อแม็กนะครับขอบ 20 นะครับ มาพร้อมล้อแม็กขอบ 20 ที่เป็น TRD นะครับ ผมบอกเลยว่าคุ้มๆนะครับคันนี้คือสวยจัดๆเลยนะครับ นี่เป็นล้อแม็ก TRD นะครับ ขอบ 20 นะครับ ล้อที่เป็น TRD แท้เลยไปอัลลอยศูนย์เลยนะครับ ต้องบอกว่าเบานะครับ แล้วก็ดีไซน์เนี่ย โอ้คือถ้าเป็นรุ่น TRD เนี่ยเอาไปเปลี่ยนล้อรุ่นอื่นมันจะไม่สวยละนะครับ ถ้าเป็นล้อตรงรุ่นขอบ 20 แบบนี้นะครับผมบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับ คันนี้ก็รัดด้วยยางMaxxis นะครับปี 21 นะครับ เป็นดิสเบรก4ล้อนะครับ นะช่วงล่างก็ถูกปรับเซตมาใหม่นะครับ ให้ตรงรุ่น TRD เลยคอยล์สปริงมันจะเป็นสีแดง นะครับ แล้วก็ช่วงล่างมันจะ firm มันจะกระชับมากขึ้น นะครับ มันจะไม่กระเด้งกระดอนนะครับ นี่ขนาดยางนะครับก็เป็น 265 นะครับ 265 50 R20 นะครับ เป็นยางบางๆ แบบนี้ชุดช่วงล่างเดิมๆ แห้งๆ สวยๆ แบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือ TRD SPORTIVO แท้ๆ 2.8 นะครับ นะรถสวยมากๆนะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวติดฟิล์มรอบคันมีกันสาดมาให้นะครับกุญแจ smart keyless ครบ 2 ดอกนะครับ รถสวยๆนะดูนะครับ สีเดิมทั้งคัน นะครับสีเดิมทั้งคันนะเดี๋ยวให้ดูตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะครับรถสวยมากๆจริงๆนะครับกาบบันไดด้านข้างนี้ไม่มีบุบไม่มีเบียดนะครับเป็นสีดำสนิทสนิทเลย นะครับคือไม่รู้จะบรรยายยังไงนะมันเป็นรถครอบครัวในฝันสำหรับใครหลายๆคนเลยนะตัว TRD นะครับ ถ้าเป็นปี 17-18 เนี่ยราคานี่ไปเลยนะล้านกว่านะครับเพราะว่าเมื่อก่อนเคยขายอยู่หลายคันนะไม่ว่าจะเป็นสีขาวหรือสีดำนะครับแต่คันสีดำคันนี้นะครับไมล์หลักหมื่นนะครับเราขายเพียง1 ล้านบาทถ้วนเลยนะครับ1 ล้านบาทถ้วนปี 2016 นะครับรับประกันเครื่องเกียร์ไปเลย1 ปีนะครับกับบริษัททอโต้ นะถ้าใครสนใจคันนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ 062-640-7776 นะครับคันนี้เป็นดิส4ล้อนะครับเป็นดิส4ล้อล้อแม็กขอบ 20 ตรงรุ่นเลยล้อแม็กอาจจะมีรอยนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราเก็บงานให้นะครับรอบล้อเลยนะทั้ง4อันนะครับเนี่ยเป็นล้อแท้นะครับของ TRD นะมันก็จะมีโลโก้ของ TRD มานะครับนะช่วงล่างเดิมๆนะครับพ่นกันสนิมมาแล้วนะครับแห้งๆสวยๆแบบนี้ นะครับหากว่าใครสนใจคันนี้ก็รีบโทรเข้ามาเลยนะครับ 062-640-7776 นะครับเดี๋ยวให้ยนโฉมด้านท้ายนะครับกับ 2.8 นะครับรถสวยมากๆนะคันนี้นะครับเป็น 2.8 ขับ 2 นะครับเป็นรุ่น TRD SPORTIVO นะครับมาพร้อมชุดแต่งชุดสปอยเลอร์คาดหลังโลโก้ซ้ายขวาเดิมอยู่ครบ นะครับแล้วก็ diffuser ของตัว TRD เนี่ยก็จะไม่เหมือนตัวปกติอีกเช่นกันนะครับมันก็จะเป็นตัวรังผึ้งนะครับพร้อมไฟทับทิมที่เปิดปิดได้ นะครับช่วงล่างคันนี้ก็ต้องบอกว่าเดิมๆแห้งๆ นะครับตัวรถนะครับเราการันตีนะครับไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะครับดูได้เลยนะครับแห้งๆนะครับซ้ายขวาไม่มีคราบน้ำมันไม่มีอะไรซึมเลยนะครับตัวนี้ฝาท้ายไฟฟ้านะครับมาพร้อมกล้อง นะครับมาพร้อมกล้อง นะครับฝาท้ายไฟฟ้ามาพร้อมกล้องจะสั่งเปิดจากรีโมทก็ได้นะครับสำหรับตัว FORTUNER ตัวที่เป็น All New นะครับปี 2016 ราคา 1 ล้านนะครับโอ้ยสวยๆ นะ เดี๋ยวด้วยดูโครงสร้างนะครับจะได้แบบลิ้มไปพร้อมกันเลยว่ารถมันแบบปิ๊งมากนะครับนี่เม็ดองเม็ดอาร์คนะครับทางน้ำ เดิมหมด นะครับด้านบนนะครับหัวน็อตรอยต่อหลังคานะครับหัวน็อตฝากระโปรงนะครับ นี่เดิมๆนะครับผมบอกเลยว่าสวยสุดจัดคันนี้นะฟิล์มเราเพิ่งติดให้ใหม่นะฟิล์มเราเพิ่งติดให้ใหม่ นะครับนี่สวยๆเลยนะครับตัวเบาะภายในของ FORTUNER เนี่ยจะเป็นโทนแดงดำนะครับจะเป็นโทนแดงดำ นะครับแล้วคันนี้เป็นพอเป็น TRD นะครับมันจะมีลำโพงซับวูฟเฟอร์มาให้อีกดอกหนึ่งนะครับ นะพร้อมไฟที่เป็น LED glitter นะส่องสว่างนะครับมีลำโพงซับวูฟเฟอร์มาให้อีกดอกหนึ่ง นะครับฝาท้ายก็เป็นฝาท้ายไฟฟ้าปิดง่ายนะครับสั่งปิดจากรีโมทก็ได้นะ นี่สั่งปิดจากรีโมทก็ได้ซึ่งสะดวกสบายมากๆนะครับ จริงๆถ้าเป็น Legender หรืออะไรมันไม่จำเป็นต้องใช้ kick sensor ก็ได้นะครับเรา ใช้รีโมทน่าจะสะดวกกว่านะครับเดี๋ยวขออนุญาตเข้าฝั่งนี้แล้วกันถ้าเข้าฝั่งหนูมันย้อนแสงนะครับ นะเนี่ยภายในจะเป็นโทนแบบนี้นะครับดำแดง นะครับดูเลยนะครับไม่มีบุบไม่มีเบียดนะครับ scuff plate ยังเป็น TRD เลยนะครับ scuff plate เป็น TRD นะครับแผงประตูก็เป็นดำแดงนะครับมาพร้อมโลโก้ TRD แบบนี้นะครับสวยๆนะครับเหลี่ยมสันชัดเจนนะครับรถเนียนๆนะคันนี้ นะครับกระจกเป็นออโต้ทั้ง4บานเลยนะครับสำหรับตัว TRD SPORTIVO 2.8 เราขายได้ราคา 1,000,000 บาท นะครับถูกมากๆนะเป็นแดงดำคือดีไซน์ต้องแบบหล่อดุดันนะครับมีแอร์ด้านบนด้วย นะครับหล่อดุดันเลยเป็นรถครอบครัวในฝันของใครหลายๆคนเลยนะครับสำหรับตัว FORTUNER TRD นะครับถ้าเป็นตัวสีขาวเนี่ยถ้าเป็น TRD หลังคามันจะเป็นสีดำนะครับหรือเขารุ่น TRD Black Top นะครับจริงๆตัวนี้มันก็เป็น Black Top แต่ว่าตัวรถมันเป็นสีดำนะครับมันก็เลยดูกลืนกันไปเฉยๆนะครับชุดเครื่องเสียงของคันนี้มันจะมี10จุดนะครับแล้วมันจะเป็น JBL หมดเลยนะครับซึ่ง JBL เขาก็ contact กับทาง Toyota นะครับเขาก็ผลิตมาเลยตรงรุ่นนะครับเป็น JBL หมดเลยนะมันจะมี tweeter ตรงนี้แล้วมีด้านหน้าอีกนะครับที่เป็น JBL นะครับกระจกด้านหน้าก็ Toyota แท้นะครับ นะมาพร้อมตรงนี้นะครับที่เก็บของนะด้านบนด้านล่างก็จะมีโลโก้คำว่า TRD อยู่นะครับจะมีโลโก้คำว่า TRD อยู่แบบนี้นะครับข้างบนมันเป็น cool box นะครับข้างบนเป็น cool box ด้านล่างก็จะเป็นที่เก็บเอกสารนะครับตัวนี้ก็เป็นเบาะไฟฟ้าคนขับ นะเป็นเบาะไฟฟ้าคนขับนะเดี๋ยวถึงคราวไปดูฝั่งนู้นละนะครับเพราะว่า จะให้ดูเลขไมล์แล้วก็พวกหน้าปัดนะครับที่มันเป็น TRD ที่มันเป็นลายแบบ racing racing นิดนึง นะครับ สวยมากๆนะครับคันนี้คือ TRD SPORTIVO นะครับ 2.8 ขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ นะปุ่ม Push Start ยังเป็นสีแดงของ TRD เลยนะครับยังเป็นสีแดงของ TRD เลย นะครับรถสวยๆนะครับเลขไมล์70,000เลขไมล์70,000เดี๋ยวผมลอง on สวิตช์ให้ดูจะเห็นโลโก้มันเต็มๆนะครับเรือนไมล์ก็จะมีโลโก้ TRD อยู่นะครับครบๆนะครับสวยๆคันนี้นะครับรถเนียนๆเลยนะครับ นะวิทยุนะครับก็เป็น JBL เช่นกันนะครับดูนะครับเป็น JBL แท้ของ Toyota นะครับเชื่อมต่อบลูทูธ USB CD DVD ได้หมดนะครับ นะระบบแอร์เป็นระบบออโต้นะครับเป็นระบบออโต้มี traction control ให้นะครับ นะแล้วก็คอนโซลตรงกลางจะเป็น Kevlar นะเป็น Kevlar หมดเลยนะครับเป็น Kevlar แท้จากศูนย์ Toyota นะครับไม่ได้ติดเอง นะครับระบบเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับสามารถปรับเป็นเกียร์สปอร์ตหรือเกียร์ S ได้และปรับเป็น manual ได้จากตรงนี้เลย นะครับโหมดการขับขี่2โหมดนะครับ Eco Mode และ Power Mode นะครับตัวนี้มีระบบ Cruise Control นะครับแล้วก็ระบบเกียร์ Paddle Shift นะครับ ไฟหน้าเปิดปิดออโต้ที่ปัดน้ำฝนออโต้นะครับอันนี้เป็น Cruise Control นะครับฝั่งนี้เป็นที่ปรับหน้าจอตรงนู้นนะครับอันนี้เป็นเกียร์ Paddle Shift นะครับระบบเกียร์ Paddle Shift ตัวนี้เป็นสีดำแล้วนะครับนะแล้วก็ตรงนี้ด้านข้างก็นิดนึงนะครับก็จะเป็นปุ่มที่ล็อกฝาท้ายแล้วก็สั่งเปิดฝาท้ายแล้วก็เป็นตัวออโต้ start stop นะครับกระจกเป็นออโต้ทั้ง4บานนะครับเป็นออโต้ทั้ง4บานเลยปรับพับกระจกวงข้างไฟฟ้านะครับ tweeter มีให้ที่เสา A เหมือนเดิม นะครับต้องบอกว่ารถคันนี้ โหว่าใครเห็นก็อยากได้ไมล์72,000นะครับตัวรถเป็นสีดำ นะตัวรถเป็นสีดำไมล์72,000นะครับกับ TRD SPORTIVO 2.8 หน้าหล่อๆแบบนี้ นะครับเดี๋ยวผมพาไปชมห้องเครื่องนะสำหรับตัวห้องเครื่องตัวนี้นะครับคือรุ่น TRD เนี่ยแรงม้าแรงบิดมันจะเพิ่มกว่าตัวธรรมดานะครับหลายท่านอาจจะไม่รู้ นะครับ หลายท่านอาจจะไม่รู้ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดฝากระโปรงแป๊บนึงนะครับ เนี่ยคือจริงๆ หน้าตาเครื่องยนต์อ่ะมันจะเหมือนเดิมแหละนะครับ แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นรุ่นสปอร์ต TRD SPORTIVO นะครับ มันก็อาจจะไปเพิ่มแรงม้าแรงบิดของตัวเครื่องยนต์ให้นะครับ มันก็ดูกระชับดู firm ขับง่ายแล้วก็ดูสปอร์ตแล้วคำว่าดูสปอร์ตในการขับขี่เรื่องสมรรถนะเนี่ยเรื่องอัตราการตอบสนองคันเร่งจะต้องดีแน่นอนอยู่แล้วนะครับสติกเกอร์เดิมนะครับ ทุกอย่างเดิมติดรถหมดเลยนะครับ สวยๆเนียนๆนะครับหัวน็อตไม่มีขยับแน่นอนนะครับสำหรับตัว TRD SPORTIVO นะครับฝากระโปรงแท้ Toyota เหมือนเดิมเลยคันนี้ นะครับราคา 1 ล้านบาทนะครับราคา 1 ล้านบาทลูกค้าได้รถสภาพแบบโอ้โหสวยเนียนปิ๊งขนาดนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าใครที่กำลังหมายปองอยู่นะครับสำหรับรถครอบครัวที่เป็นรุ่น TRD SPORTIVO นะครับรีบติดต่อหาผมได้เลยนะครับ 062-640-7776 นะครับกับผมเนสพอโต้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะจับรุ่น TRD กับรุ่น Legender นะครับมา battle กันเลยนะครับ น่าจะช่วงบ่ายๆนะครับ เดี๋ยวรอชมคลิปเต็มกันในช่องได้เลยนะครับ เราจะจับมา 3 คันเลยนะ มีรุ่น 2.4 ธรรมดานะครับ แล้วก็ 2.8 TRD แล้วก็ 2.8 Legender Sigma 4 นะครับ เดี๋ยวรอดูกันเลยนะครับ ว่าคันไหนจะถูกตาต้องใจนะครับ ก็โทรเข้ามาหาผม 062-640-7776 นะครับผมบอกเลยว่ารถทุกคันการันตีไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะครับ และเราดูแลหลังการขายอย่างดีประกันเครื่องเกียร์ไปเลย 1 ปีนะครับหากใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตามนะ คอมเมนต์คุยกันได้นะครับ ใครอยากคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ยินดีตอบแล้วก็ยินดีรับคำติชมนะครับ ยังไงก็สนใจโทรได้เลยนะครับ 062-640-7776 นะครับ วันนี้ผมขอบคุณครับ